สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาชมแนวทาง ปักหลักสิบล่างชน3สูตรนะครับ สำหรับ3สูตรนี้ก็ จับชนกัน ลงให้ชมเป็นงวดแรกนะครับ มีสูตรเก่าอยู่1สูตรแล้วก็สูตรใหม่2สูตรนะครับ ก่อนที่จะดูตัวเลขและวิธีการคำนวณ ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ มาดูตัวเลขย้อนหลังกันก่อนนะครับ พอเป็นออเดิร์ฟนะครับเริ่มต้นจากงวดแรกของปี67นะครับ3สูตร ทั้ง3สูตร ชน4 5 6 ออก6 1นะครับ งวดต่อมาทั้ง3สูตรชน9 0ออก09นะครับ งวดต่อมาชน3สูตรได้เลข3 4เลขที่ออก43นะครับ งวดต่อมา ทั้ง3สูตรชนเลข7ตัวเดียวเลขที่ออก79นะครับ งวดต่อมาทั้ง3สูตรชนเลข7ตัวเดียวนะครับเลขที่ออก78งวดต่อมาทั้ง3สูตร ชน789เลขที่ออก90นะครับ งวดต่อมาทั้ง3สูตร ได้เลขตัวเดียวกัน ทั้ง3สูตรเลยนะครับชนเลย5ตัวเลย3 4 5 6 7เลขที่ออก79นะครับ งวดต่อมาทั้ง3สูตรชน0กับ1เลขที่ออก17นะครับ งวดต่อมาทั้ง3สูตรชน5 6 7เลขที่ออก60งวดต่อมาชน3ตัว2 3 4นะครับเลขที่ออก42งวดต่อมาชน1 2 3ทั้ง3สูตรนะครับออก3 1งวดต่อมา ทั้ง3สูตร ก็มาตัวเดียวกันนะครับ6 7 8 9 0เลขที่ออก89นะครับ งวดต่อมาทั้ง3สูตรชน2 3 4เลขที่ออก2 1นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ทั้ง3สูตรชน4ตัว1 2 3 4นะครับเลขที่ออก4 6จับด้วยสูตรคู่คี่ไปเลือก1กับ3ก็ทำให้เลือกผิดตัวไปนะครับแต่สูตรยังเดินต่ออยู่นะครับ ต่อไปมาดู งวดวันที่16สิงหาคม 2567สำหรับ ชน3สูตรนี้ลงเป็นงวดแรกนะครับ จะเขียนไว้ตรงมุมนะครับงวดที่1สำหรับสูตร ที่1นะครับมาดูกันว่าสูตรที่1จะได้เลขอะไรกันนะครับ งวดที่ผ่านมา1 2 3 4 5งวดนี้ก็ได้เลขตัวเดิมนะครับ1 2 3 4 5เหมือนเดิมนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่19นะครับของสูตรที่1มาดูวิธีการคำนวณนะครับ นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกหลัก10บน1ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่1 1ครั้งบวกหลัก10 3ตัวครั้งที่1 2ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่1 1ครั้งบวกหลัก10 3ตัวครั้งที่ ขออภัยนะครับหลักร้อย3ตัวครั้งที่4นะครับ1ครั้งบวกหลัก10 3ตัวครั้งที่4 1ครั้งบวก7คงที่นะครับ 6 2ได้12 0บวก4ได้4 4บวก2ได้6 6บวก4ได้0 0บวก7ได้7 7บวก7ได้4 4บวก7ตัวนี้เลข7นะครับ7คงที่นะครับ4บวก7ก็ได้1นะครับตัวแรกเป็นเลข1น่าจะถูกอยู่เนาะ4บวก2ได้6 6บวก4ได้0 0บวก0ได้0 0บวก7ได้7 7บวก0ได้7 7บวก7ได้14ได้4 4บวก7ได้1สูตรนี้เป็นสูตรนับเรียงนะครับ1 2 3 4 5 5ตำแหน่งนะครับสูตรที่1 1 2 3 4 5ตัวเดิมนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่19นะครับ ต่อไปสูตร ที่2นะครับ สูตรที่2ก็เป็นสูตรนับเรียงเช่นกันนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่20นะครับ สูตรนี้เดิมทีก็มีแค่5ตัวนะครับ ตกม้าตายในงวดที่16นะครับออก31ก็ เลยต้องเพิ่มมาอีก1ตำแหน่ง พักสูตรไว้ ก็กลับมาเดินต่อแอดก็เลยนำกลับมาชนนะครับ เดิมทีก็เป็นสูตรเก่านะครับ ก็ สูตรที่2กับสูตรที่3นี่ก็ถือว่าเป็นสูตรเก่านะครับ เคยหลุดแล้วก็มาปรับเพิ่ม ก็เดินต่อ แล้วก็กำลังเดินดีนะครับ มาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ วิธีการคำนวณนำหลักสิบล่าง1ครั้งบวกหลักสิบ3ตัวครั้งที่2 1ครั้งบวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่4 2ครั้งนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรนับเรียง6ตำแหน่งนะครับ4บวก7ได้1 1บวก0ก็ได้1นะครับตัวแรก เป็นเลข1ก็นับเรียงไปก็1 2 3 4 5 6เป็น6ตัวนะครับ สูตรที่2 1 2 3 4 5 6ก็คือตัวที่เริ่มเพิ่มมาในงวดที่16นะครับ ส่วนสูตรที่3เปิดให้ดูเลยนะครับสูตรนี้แอดลงมาแล้ว10ครั้ง11ครั้งแล้วนะครับ ก็เป็นสูตรเก่า วิธีการคำนวณสำหรับท่านที่ ชื่นชอบ เลขเด็ดก็น่าจะมีสูตรกันแล้วนะครับงวดสำหรับสูตรที่3จะเป็นงวดที่11แล้วนะครับที่ลงจริงนะครับ สำหรับสูตรเดินเป็นงวดที่28นะครับ จะเห็นว่าทั้ง3สูตร มาในแนวทางเดียวกันนะครับ สูตรก็จะชนกันที่2 3 4 5นะครับ2 3 4 5ก็จะเป็น แอดจุดคลิปไว้ชั่วคราวจำไม่ได้ว่าพูดถึงไหนนะครับมาต่อกันเลย ชน2 3 4 5ทั้ง3สูตรนะครับชน4ตัว ก็ ลองมาคัดจากสูตร10ล่างคู่คี่ สูตรที่แอดใช้อยู่ ในงวดที่ผ่านมา งวดนี้ ได้เลขคี่นะครับ นี่คือสูตร10ล่าง4สูตรหลุดไป เหลือสูตรเดียว10ล่างคู่คี่เหลือสูตรเดียวได้เลขคี่นะครับงวดนี้ ส่วน2สูตรที่เห็นนี้ก็จะเป็น หลักหน่วยล่างคู่คี่ซึ่งมางวดนี้ไม่ชนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น จะมาเน้นที่หลัก10ล่างเป็นเลขคี่นะครับ ก็จะเหลือ3กับ5 3กับ5นะครับ ท่านที่ชอบ2กับ4ก็เลือก ตัวที่ชอบเลยนะครับไม่ต้องตัดออกนะครับ เนื่องจากว่าสูตรคู่คี่ ก็ไม่ต่างอะไรกับสูตรเลขดับนะครับก็มีโอกาสหลุดพอๆกัน เพราะฉะนั้น ก็เลือกตัวที่ชอบนะครับสำหรับสูตร10ล่างชน3สูตรงวดนี้ แอดลงให้ชมเป็นงวดแรกนะครับ จะกอดคอกันเดินต่อหรือไม่ ก็ต้องเป็นลุ้นกันในวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ที่ถึงนี้นะครับ ท่านที่ชื่นชอบก็นำไปจัดขัดใจก็ดูผ่านๆนะครับสูตรมีหลายสูตร แอดก็จะพยายามเลือก ที่ กำลังเดินดีมาลงให้ชมนะครับ สำหรับหลักสิบ แอดจะเน้น3กับ5ถ้าเลือกตัวเดียวก็จะเลือกที่เลข5นะครับ ส่วนหลักหน่วยล่าง ที่แอดเคยลงให้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมา แอดไม่ได้ลงนะครับมัน สำหรับ2สูตรเก่า ที่เดินผ่าน แอดลงไปชนไปงวดแรก4สูตรมันหลุดไปนะครับ ผ่านแค่2สูตร ก็พักสูตรไว้เอามาชนกันแค่2สูตรมันก็เข้าในงวดที่ผ่านมาเข้าเลข6นะครับ สำหรับงวดนี้2สูตรนี้ก็จะชนกันที่6 7 9ถ้าเอามาเพิ่ม สูตรที่3ที่แอดชนในงวดที่ผ่านมา ที่มันไปชนกัน3 4 6ในงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้จะชนที่เลข9นะครับชน3สูตรที่เลข9ที่แอดจับมาใส่กันนะครับ แต่ถ้ายึดแค่2สูตร6 7 9นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับแอดก็ไม่ทราบว่ามันจะออกตัวไหน ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมจะนำไปพิจารณานะครับ จะพิจารณานำตัวไหนไปใช้ก็ ลองไปเทียบกับ อาจารย์ท่านอื่นดูนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินล้านใช้ เลือกตัวที่ชอบ จัดตัวที่ใช่นะครับขอให้โชคดีมีเงินล้านใช้เช่นเคยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกด แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ